เรื่องของการลงทะเบียนคนละครึ่งครับผู้ฟังครับวันนี้ก็ต้องบอกกันนะครับว่ามีประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยกำลังเดินหน้าไปนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายที่หลายคนอาจจะมีโอกาสนะครับในการติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวกับการลงทะเบียนในส่วนนี้ซึ่งแน่นอนนะครับการลงทะเบียนเนี่ยก็เป็น ส่วนหนึ่งครับที่ ทำให้เรามีโอกาสได้ใช้เงินคนละครึ่งนะครับหมายความถึงว่ารัฐบาลเนี่ยถ้าจะช่วยมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันเราก็ต้องมีเงินโอนเข้าแอปเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันซื้อของหนึ่งร้อยบาทเราจ่ายห้าสิบบาทรัฐจ่ายห้าสิบบาทนั่นหมายความว่าคนละครึ่งนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วในส่วนนี้ก็จะงดเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อย่างนี้ฮะครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนที่มันไม่จำเป็นนะครับพวกบุหรี่อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับซื้อคนละครึ่งไม่ได้ครับอันนี้ก็ฝากบอกคุณผู้ฟังด้วยนะฮะแต่คราวนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาอยู่ที่ การ ได้มีโอกาสในการไปลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านนี่ครับมันเรื่องใหญ่มากครับสำหรับคนที่มีความทุกข์ใจอยู่พอสมควรเหมือนกันเรามาดูกันเลยครับคุณผู้ฟังครับ คนที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟสสามผ่านแอปเป๋าตังที่ไม่ได้ทำที่ทำไม่ได้นะครับทำตามแบบนี้ฮะโดยใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดใบเดียวนะครับ ก็มีการเปิดเผยล่าสุดนะครับถึงคนละครึ่งเฟสสามล่าสุดก็เป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายการซื้อของต่างๆในประเทศนะครับแล้วก็บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนโดยล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการสนับสนุนรัฐบาลนะครับล่าสุดก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่พอสมควรเหมือนกันทีนี้ การลงทะเบียนเฟสสามผ่านเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะฮะครับผมซึ่งมีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบวันที่สิบสี่มิถุนายนมาแล้วจนถึง สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคม นะครับใช้สิทธิ์ได้นะหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่แต่ทีนี้เป็นอย่างนี้ ขั้นตอนในการยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยนะครับหนึ่งคือการดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับกรุงไทย Next นะ แล้วก็แอปพลิเคชันกรุงไทย Next เนี่ยนะครับ อันนี้คือวิธีการที่หนึ่งหลังจากยืนยันตัวตนแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนเลยครับกดปุ่มดำเนินการแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับกรอก โอ ที พี ตรวจสอบข้อมูล กำลังตรวจสอบข้อมูลแล้วก็เพื่อดำเนินการตรวจสอบสถานะล่าสุด สักพักหนึ่งแอปพลิเคชันของเป๋าตังของบางคนก็จะมีการอัปเดต พออัปเดตปุ๊บก็แน่นอนนะครับเราได้กรอกข้อมูลอะไรเพิ่มแต่ถ้าไม่อัปเดตก็ดำเนินการต่อไปตรงนั้น ใครที่ยืนยันตัวตนคนละครึ่ง เฟสทางแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้ สามารถทำผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีสีเทาๆที่เป็นการยื่นบัตรประชาชนนะครับยื่นบัตรประชาชนกับตู้เนี่ยได้นะครับโดยใช้บัตรประชาชนแทนสมาร์ทการ์ดเพียงใบเดียวไม่ต้องใช้ เอ ที เอ็ม ฮะย้ำนะครับไม่ต้องใช้ เอ ที เอ็ม ครับสอบถามข้อมูลได้ครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 อ่า หนึ่ง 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 สอง สอง นะฮะครับผมอันนี้คือวิธีการที่หนึ่ง เสร็จแล้วหลายคนบอกทำหมดแล้วทุกอย่างแต่มันสแกนใบหน้าไม่ผ่านสแกนใบหน้าเนี่ยกรอกข้อมูลตามข้อมูลเลยครับแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม เมืองไทยแล้วกดสแกนใบหน้ายืนยันตัวตน สแกนใบหน้าให้อยู่ในกรอบสีเขียวนะครับกรอกข้อมูลเพื่อเติมข้อมูลต่างๆตามบัตรประชาชนของคุณนะ จากนั้นนำบัตรประชาชนไปยืนยันที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือสาขากรุงไทย อันนี้กรณีของคนที่ยังไม่เคยทำธุรกรรมแล้วก็ไม่เคยที่จะไปยื่นบัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้สีเทาดังว่านั้นเลยเนี่ยคุณต้องทำนะครับเฟสหนึ่งและเฟสสองคราวที่แล้วคุณไม่ได้ทำคราวนี้คุณต้องไปยืนยันแล้วนะฮะครับผมก็เลือกเมนูอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะ ยืนยันที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเลือกเมนูยืนยันไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะครับยืนยันความเป็นเจ้าของบัตรประชาชนยินยอมไม่เปิดเผยข้อมูลตัวตนเสร็จแล้วก็เสียบบัตรประชาชนระบบก็จะยืนยันคุณ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับนำบัตรประชาชนออกนะนะครับแล้วก็ดำเนินการ ต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังในมือถือคุณนะครับเพื่อดำเนินการต่อไปนะฮะครับผมก็จะเป็นการยืนยันเสร็จสมบูรณ์นะครับก็นี่คือคร่าวๆนะครับคนละครึ่ง ใครบ้างครับที่ต้องไปยืนยันตัวตนครับ กลุ่มผู้ลงทะเบียนนะครับ คนที่เคยเข้าร่วมในโครงการของรัฐบาลแล้ว และเคยยืนยันบัตรประชาชนมาแล้วอันนี้ไม่ต้องครับ ส่วนคนที่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐบาลแล้วด้วยการสแกนใบหน้าเทียบกับรูปถ่ายแล้วก็ยังไม่เคยยืนยันบัตรประชาชนกับกรุงไทยเลยอันนี้ต้องนะครับต้องไปนะฮะกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่สองคือเคยยืนยันตัวด้วยบัตรประชาชนแล้วก็สแกนใบหน้าผ่านเป็นครั้งแรก ลบแอปเป๋าตัง ยกเลิกการผูก G Wallet G Wallet อันนี้ต้องไปยืนยันหน้าด้วยนะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม ครับ ส่วนการเคยยืนยันด้วยบัตรประชาชนแล้วนะครับสแกนใบหน้าผ่านในครั้งแรกแล้วก็ลบแอปเป๋าตังไม่ได้ยกเลิกการผูก G Wallet อันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับก็ลงได้ตามปกติมีชื่อโผล่มาเลยฮะสแกนหนึ่งต่างนี้ฮะครับผมก็จะได้มีโอกาสในการ ใช้คนละครึ่งกันนะฮะครับผมก็กระบวนการก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับกระบวนการก็ตามนี้ตั้งแต่ยืนยันตัวตน รับทราบแล้วก็รับรองนะครับแล้วก็ยินยอมนะฮะเสร็จแล้วก็เข้าสู่โหมดของการเสียบบัตรประชาชนนะครับ ฟังแล้วมันไม่ยากเลยนะคุณผู้ฟังเนาะ สำหรับคนที่ มีโอกาสแล้วก็อย่าลืมนะครับใช้สิทธิ์ในส่วนนี้ของคุณให้เรียบร้อยนะฮะครับผมเพราะว่าในส่วนนี้เราต้องยอมรับกันนะครับว่าเรื่องของการ กรอกข้อมูลต่างๆเนี่ยท่านต้องยืนยันด้วยตัวเองนะครับบัตรประชาชนมีสิบสามหลักอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะเพราะท่านเป็นคนที่รู้คนเดียวนะครับ